สวัสดีครับ ผมหมอธีวรุตนะครับ วันนี้ทุกโรครักษาได้ตอนทำไมทุกวันนี้คนเราถึงเป็นโรคเรื้อรังและรักษาไม่หาย ที่คนเราเป็นโรคเรื้อรังรักษาไม่หายเนี่ยเพราะว่าเรามีความเชื่อที่ผิดอยู่สองอย่าง ความเชื่อแรกก็คือว่า โรคไม่หาย ถ้าเราเชื่อว่าโรคไม่หายโรคมันก็จะไม่หาย แต่ถ้าเราเปลี่ยนความเชื่อว่าโรคมันหายได้ มันก็จะหาย มันเหมือนกับสมัยก่อนที่เราเชื่อว่า ดวงอาทิตย์หมุนรอบโลก แต่ความจริงก็คือโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งความจริงก็คือว่าโรคทุกโรคมันหายได้จริง เพราะว่า มันเหมือนทุกปัญหา มันเหมือนต้นไม้ มันก็จะมีรากของมัน ถ้าเราหารากเจอ เราก็สามารถที่จะถอนมันได้ ทำให้โรคหายได้ แต่ว่าคนที่จะถอนรากเนี่ยต้องเป็นตัวคุณเอง จะไม่ใช่เป็นคนอื่นมาถอนให้ได้ เพราะฉะนั้นความเชื่อที่ผิดอันเนี้ยก็ทำให้เรายังยังไม่หายจากโรค ความเชื่อผิดอันที่สองก็คือว่าเชื่อว่ากายกับจิตเนี่ยมันแยกส่วนกันชัดเจน ทั้งที่จริงกายกับจิตเนี่ยเขาไม่เคยแยกส่วนกัน มันเหมือนกับเหรียญที่เป็นเหรียญเดียวกันแต่อยู่คนละด้าน เพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาแต่กายเนี่ยแล้วก็เรื่องของจิตหรือว่ามายเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปดูที่สาเหตุด้วยเนี่ยมันก็จะไม่มีทางที่ทำให้โรคนั้นมันหายขาดได้ เพราะฉะนั้น สรุปก็คือว่าที่เรายังเป็นโรคเรื้อรังอยู่เนี่ยเพราะว่าข้อหนึ่งคือเราเชื่อว่ามันหายไม่ได้ อันที่สองก็คือ เราเราไม่เราเชื่อว่ากายกับจิตเนี่ย มันแยกส่วนกันทั้งที่เป็นสิ่งเดียวกันมาตลอด ถ้าเราปรับความเชื่อทั้งสองอย่างนี้ก็จะไม่มีโรคเรื้อรังอีกต่อไปและทุกโรครักษาได้ สวัสดีครับ